สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการ coring พื้นนะครับ ว่าก่อน coring พื้นคอนกรีตเนี่ยเรามีการ ทำอะไรกันบ้าง มีการใช้สแกนเครื่องสแกนคอนกรีตนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นการใช้เครื่องแบบทั่วๆไปนะครับ จะมีแยกประเภทการใช้เครื่อง สแกนพื้นคอนกรีตนะครับ ว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันมีการ ใช้งานกันยังไง แต่ว่าวันนี้ จะพาไปดูขั้นตอนการ coring ก่อนที่จะ coring พื้นเนี่ยเรามีการเตรียมการ กันอย่างไรบ้าง ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ส่วนเครื่องสแกนที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับเป็นเครื่องสแกนแบบทั่วไปนะครับ ข้อจำกัดของเครื่องสแกนพื้นคอนกรีตรุ่นนี้ก็จะจำกัดได้แค่ 10 เซนติเมตรนะครับ ส่วน หลังจากที่ถ้าเกิดมีข้อเสียคือว่าถ้าเกิดพื้นมัน มีความหนาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้เครื่องรุ่นนี้ได้ เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงต่อการทำงานเผื่อ coring โดนจุดสำคัญของโครงสร้างของสลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับ มาดูเครื่องสแกนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรดาร์สแกนนะครับคุณสมบัติของรุ่นนี้ก็จะมีความสามารถก็คือสแกนได้ความหนาของพื้นได้ถึง 30 เซนติเมตรนะครับ มา อาจจะดีกว่ารุ่นที่ทั่วๆไปนะครับ ก็แต่ว่าคุณราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆมีแบบมี as built ที่ค่อนข้างชัวร์กับตำแหน่งที่ต้องการที่จะเจาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่าจะใช้รุ่นแบบทั่วไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดเสี่ยง มากๆเราก็แนะนำให้ใช้รุ่นที่เป็นเรดาร์นะครับ จะได้แม่นยำมากกว่า จะได้ ไม่เกิดความเสียหายกันเกิดขึ้นตามมานะครับ ลองมาดูหน้างานนะครับ อันนี้คือตำแหน่งตรงที่จะต้องการเจาะ coring พื้นลงที่บ่อนะครับ ลองมาดูหน้างานกันนะครับ ตอนนี้ ช่างกำลัง วัดหาระยะ ที่วัดสแกนเจอเส้นเหล็กนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้าง เพราะว่าเราต้องการเจาะตำแหน่งตรงนี้ ว่าจะมีผลกระทบ ต่อโครงสร้าง อาคารไหมที่เราจะเจาะพื้นนะครับ ช่างถ้าเกิดเจอความหนาของเส้น ก็จะมีขึ้นแถบวิ่งขึ้น ตามเรดาร์ตามเซ็นเซอร์ที่เครื่องตรวจจับค่าเจอนะครับ ช่างก็กำลัง หาตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วก็ทำการ mark นะครับ อันนี้ก็เจอมีการเจอก็เป็น เหล็กเส้น ของโครงสร้างนะค่อนข้างจะเป็นเหล็กหนาเหมือนกัน เหล็กเส้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ช่างทำการ mark เดี๋ยวไปดูนะครับว่าการอ่านค่าของเครื่องนี้เขาอ่านยังไงกันบ้าง ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเจอเหล็กเส้น หรือว่าเป็นโลหะก็จะมี ขอบนี้วิ่งขึ้นนะครับ เห็น length level ที่อยู่ ด้านขวาไหมครับ ขวาด้านบนครับ มีค่าขึ้น นี่ครับถ้าเกิดเจอ ค่าที่ เรดาร์จับได้หรือว่าเซ็นเซอร์จับได้นี่ก็ ทำการ mark ระยะ ขอบที่ตรวจเจอนะครับ จะมีค่าขึ้น ก็มีเลเวล ด้านขวามือของเครื่องขึ้นนะครับ ต่อไปช่างก็จะสลับด้านข้างเพื่อทำการ วัดค่า อีกแนวหนึ่งนะครับ ก็คือทำการตรวจเช็คระยะ แนวเส้น ลวดเส้นสลิง หรือว่าเส้นเหล็กตามโครงสร้างที่คาดว่าจะเจอนะครับ พอเจอก็ทำการ mark ใน ระยะ ตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเจาะนะครับว่า จะมีเหล็กเส้นหรือสลิงอะไรมา ทำให้ มีอุปสรรคต่องานในครั้งนี้ไหมนะครับ ว่า จะเจาะตำแหน่งที่เราจะเจาะได้ไหมอันนี้ก็ให้ ช่างทำการ สแกนพื้นให้ ถ้าตรวจเจอก็จะมีค่าวิ่งขึ้นนะครับ แต่เครื่องนี้ก็จำกัดที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ก็พอดีเรามี as built ค่อนข้างที่ตำแหน่งค่อนข้างที่จะชัดเจนก่อนที่จะทำการ สแกนเพื่อที่จะ ไม่ให้มีปัญหาต่อหน้างานก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ เครื่องรุ่นเรดาร์มาใช้งานนะครับ ก็ใช้แค่เครื่อง ทั่วไปพอ เพราะว่าเป็นพื้นของบ่อบำบัดเพื่อที่จะเดินท่อเพิ่มนะครับ ไม่ใช่เป็นพื้นของโครงสร้างเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ปล่อยให้ ช่างเขาทำ mark อะไรให้เสร็จนะครับ แล้วก็ไปทำการ coring กัน ต่อไปช่างก็จะทำการยึด เครื่อง coring พื้นนะครับ การติดตั้ง ยึดเนี่ยต้องมีการยึดพุกกับพื้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องนี้ ขยับเขยื้อนในตอน coring นะครับ เดี๋ยวลองเดินเครื่องได้เลยนะครับ ดอกเจาะไอหัวคอลิ่งนี้ เราเดินท่อขนาด 6 นิ้วนะครับ เราก็ต้องเจาะขนาดที่ใหญ่กว่าท่อก็คือ 8 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะให้ท่อ เข้าไปใน ระบบที่เราต้องการเดินท่อขึ้นมาได้นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ เดี๋ยวพอคอลิ่งเนี่ย ตัวเครื่องคอลิ่งเนี่ย มีน้ำเข้ามาช่วยนะครับ จะเห็น ได้เลยว่าสายยาง ที่จะเข้าเครื่องเนี่ยครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนเวลาคอลิ่งลงพื้นนะครับ จะคอลิ่งไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็จะออกมาเรื่อยๆ แล้วพอช่วงจังหวะ ที่ทำไป ก็ต้องค่อยๆเอา ปูนที่เราคอลิ่งออกมาทีละส่วนทีละส่วน เพื่อที่จะไม่ให้ปูนมันลงไปในบ่อด้านล่างนะครับ เริ่มลงลึกแล้วนะครับ เห็น ตัวหัวคอลิ่งนี่ค่อนข้างจะลงไปลึกเลยนะครับ มีน้ำเลี้ยงช่วย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ คอลิ่ง แนวคอลิ่งนี้ทะลุลงไปด้านล่างเลยนะครับ เห็นรูสวยเลย ขนาดใหญ่ เราเดินท่อกันนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศหลังจากที่ ทีมงานเรา เดินท่อ ระบบกันนะครับ หลังจากที่คอลิ่งเสร็จ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะ ไปดูว่าคลิปหน้า จะไปทำไปสร้างไปซ่อมอะไรกันต่อนะครับ บ๊ายบาย